เพื่อนยังไม่รู้นะ ว่าเราสามารถดูพวกแฟชั่นเราได้ยังไงดูตรงไหนอะไรแบบนี้นะ ไปที่เป้ ไปที่รูปแบบ ไปที่แฟชั่น เนี่ยมันก็จะขึ้นให้หมดเลย ชุดเนี่ยมันก็จะมาเต็มเซตมันจะมา 5 ตัวมันจะเป็นเซตหนึ่ง แล้วถ้าเราจะดูว่าเรามีรูปแบบครบไหมเราไปที่อัลบั้ม ไปที่รูปแบบเนี่ยอันนี้มีครบ อันนี้ไฮสคูลไม่มี อันนี้มีแต่ดาบกระดูกเอาไว้ที อันนี้มีแต่วงแหวนมีหัว อันนี้ก็ยังไม่ได้สักอันหนึ่ง นี่ตอนนี้ใส่ชุดนี้อยู่แต่ว่ายังมีไม่ครบ นี่ชุดนี้น่าได้นะน่าจะเท่ ถ้าได้นะ มันก็มีหลายชุดเลยมันเป็นรูปแบบนี้ขาดอันหนึ่ง เราดูนี้ได้ รูปแบบมันก็ได้จาก ที่เราตีบอสนั่นนะ ที่เราตีบอสเนี่ยเวลาเราไปตีมันจะได้ รูปแบบ แล้วก็ เวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยมันจะให้มาฟรีๆถ้าเราทำกิจกรรม นี่มีแต่มันไม่ครบสักอย่างเลย มีแต่ที่มันให้มาฟรีครบ ชุดเยา ครบกับไอเนี่ย อะไรนะ เนี่ยชุดเนี้ยครบ นักรบอวกาศเนี่ย เวลาดูเวลาจับของจับเนี่ยที่มันให้สุ่มจับขุนพลจับการ์ดก็ตรงนี้นะ เผื่อใครไม่รู้เผื่อ นี่เวลาวาร์ปก็ไปตรงนี้นะเผื่อใครยังไม่รู้นะนี่ว่าเรามี41เมือง ใครอยากให้พาไปเปิดเมืองก็ได้นะก็ทักมาเลย โอเค ตอนนี้ กระเป๋าเยอะมาก เต็มที่หมดแล้ว แล้วไปบ้านได้ด้วยนะนี่ไปบ้าน ไม่ค่อยได้มาบ้านเลยเดี๋ยวนี้ นี่บ้านเราเองบ้านเรามีหลายที่นอนเลย นี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาบ้านเลย แค่นี้แหละไปเก็บเวลต่อก่อน นะ